กลับมาถึงช่วงเก็บมาฝากวันนี้คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมลงไปที่แปลงขึ้นช่ายในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาก่อนหน้านี้ เราคงจะได้เห็นภาพข่าวนะคะของชาวบ้านเกษตรกรที่นั่นที่เขามีการรวมกลุ่มกันปลูกแปลงขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ส่งขายให้กับห้างขนาดใหญ่ทั้งในพื้นที่และก็ต่างจังหวัด ปรากฏว่าตอนนี้สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีการขยายแปลงปลูกออกไปเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ติดตามในช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือแปลงขึ้นช่ายสวยๆนะคะ ในพื้นที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาของเราค่ะ แปลงขึ้นช่ายแห่งนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ หลังด้วยกันค่ะ เจ็ดสิบ หลังนี้นะคะ เกษตรกรที่ดูแลเนี่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วที่สำคัญคือได้ส่งให้กับห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่อยู่ในทั้งพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดสงขลาเนี่ยโดยทั่วไปเลยนะคะ สัปดาห์นึงเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อย ตันเลยทีเดียวค่ะ โดยที่เขาบอกว่าอยู่แบบนี้อยู่ได้สบายแล้วก็อยู่ง่าย แต่ต้องทำให้ถูกจุดวางแผนให้ถูกที่ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โชติเจ้าของแปลงแห่งนี้กันค่ะ
รักปักร็อกส่วนผสมเพลงเพราะหยิบไม้มาเคาะด้วยจังหวะเหมาะเจาะหวานเม็ดลงพอและใส่เสียงหัวเราะอาจไม่ดูพอแต่รับประกันอร่อยเหาะปลูกรักปักร็อกส่วนผสมเพลงเพราะหยิบไม้มาเคาะด้วยจังหวะเหมาะเจาะหวานเม็ดลงพอและใส่เสียงหัวเราะอาจไม่ดูพอแต่รับประกันอร่อยไม่มีพิษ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 ร้าย ไม่อันตรายเลยไม่มีพิษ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 ร้าย อู้ ไม่มีพิษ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 ร้าย ไม่อันตรายเลยไม่มีพิษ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 ร้าย เอ๊
อันดับแรกนะผมอยากให้รักในอาชีพเกษตรก่อนถ้าเรามีมีมีรักในทางเกษตรเนี่ย หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะมาเองอ่ะพอเกิดจากความรักเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้ามาเองเรื่องการตลาด เรื่องเอ่ออยากจะศึกษาหาความรู้ส่วนทางผมเนี่ยผมผมจะให้หมดเลยทุกคนจะให้หมดเลยนั่นฮะหลังจากนั้นก็พอเขาอยากจะทำเนี่ย ความอยากเนี่ยมันจะทำให้คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นะไม่ใช่ว่าเราชอบเห็นแล้วชอบแบบนี้มันมันไม่ไม่ได้อะครับนะชอบแค่สองวันอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อยแล้วฮะแต่ถ้าเราเราอยากจะอยากจะทำตรงนี้อยากจะมีธุรกิจเสริมหรือว่าเป็นธุรกิจหลัก อันนี้ทำได้ครับผมรับประกันได้เลยฮะ
กลายเป็นศูนย์ถ่ายทอด
ครับครับเป็นศูนย์ใช่ฮะเป็นเป็นศูนย์ของ
ตอนนี้เราถ่ายทอดอะไรให้กับคนที่เข้ามาบ้าง
อ๋อเรื่ององค์ความรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกอะครับคือผมจะให้ให้ทุกอย่างเลยนะถ้าถ้ามีแต่ว่าในลักษณะของของการมาดูงานนะแต่ถ้าให้ผมไปไปไปพูดในในที่เขาอบรมกันอะผมผมไม่เอาแบบนั้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเกษตรกรเข้าใจไหมที่ว่าคำว่าสะดือน้ำมันเป็นแบบไหน ใช่ไหมปรับสะดือน้ำ ท่อกระจายน้ำแบบไหนเขานึกภาพไม่ออกหรอกครับแต่ถ้ามานะผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยฮะเข้ามาดูได้เลยครับโทรบอกล่วงหน้าก่อนประมาณสักวันหนึ่งผมก็ให้มาดูฮะ เพราะผมทำระบบนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับผมผมไม่ได้ปกปิดของผมไม่มีรั้วกั้นนะฮะ <laughs> เข้ามาได้เลยนะฮะเริ่มแรกผมอยากให้ถ้าจะทำธุรกิจตัวไหนนะอยากให้มองการตลาดก่อนสมมติว่าเราจะ สมมติว่าถ้าไม่ด้านพืชก็เหมือน ด้านด้านสัตว์นะก็เหมือนเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบนี้ฮะสมมติว่าเลี้ยงไก่พื้นเมืองเราต้องมีการวางแผนว่าเราไปติดต่อตลาดไว้ว่าวันละสิบตัวสมมุติใช่ไหมสิบตัว เราก็มาวางแผนว่าเออสิบตัวเราผลิตไม่ได้คนเดียวเราต้องรวมกลุ่มเราต้องหาคนสักห้าคนไหมสิบคนไหมเพื่อที่จะให้ออกเดือนละ สามร้อยตัวถูกไหมฮะ ถูกไหมสามร้อยไหมอ่าครับ ต้องใช้แม่พันธุ์เท่าไหร่จริงๆแล้วสินค้าเกษตรอะที่เขาบอกว่าปลูกแล้วขายที่ไหนอะ ถ้าย้อนกลับนะมันมันไม่จริงอะครับ พอเกษตรกรปลูก ไปส่งให้แม่ค้า สิบกิโลวันนี้ปลูกผักบุ้งหรือว่ามะเขือยาวมะเขือพวงแบบเนี้ยแล้วแม่ค้าบอกว่าเออพรุ่งนี้เอามาให้อีกห้ากิโลนะไอ้ตัวนี้อีกสิบกิโลนะแล้วเกษตรกรบอกว่าหมดแล้วครับคอยอีกสี่สิบวันนะ คอยอีกอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละครับมันไม่มีตลาดเพราะอะไรอะฮะแต่ถ้ามีการวางแผนตั้งแต่เริ่ม ว่าวางแผนให้ปลูกแบบขั้นบันไดมันมันก็มีตลาดอยู่ต่อเนื่องครับแม่ค้าเขาไม่ขับรถไป หาที่อื่นหรอกครับเราไปส่งให้แบบนี้ครับไม่ต้องนกน้ำแข็งมาไม่ต้องอะไรมาเนี่ยเราเราเรามันอยู่ที่การวางแผนของของของกลุ่มหรือว่าของตัวของเกษตรกรเองอะครับตรงนั้นมันสำคัญ
ออร์แกนิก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  ออร์แกนิกออร์แกนิกรสชาติชวนแสนหวาน กลั่นกรองมาจากออร์แกนิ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 กปลูกรักปักรักส่วนผสมเพลงเพราะหยิบไม มาเคาะด้วยจังหวะเหมาะเจาะหวานเม็ดลงพอและใส่เสียงหัวเราะอาจไม่ดูพับแต่รับประกันอร่อยเหาะปลูกรักบากร็อกส่วนผสม
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่เรานำมาเสนอเพื่อเป็นทางออกหนึ่งค่ะให้กับพี่น้องชาวสวนยางในภาคใต้ของเรา หรือแม้แต่เกษตรกรที่ประสบปัญหาในเรื่องของราคาข้าวอยู่ในขณะนี้นะคะ ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็สามารถปลูกได้แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนิดนะคะ เพียงแต่ว่าพี่พิโชคเขาบอกแล้วว่าทำทุกอย่างเนี่ยต้องทำด้วยใจรัก แล้วสิ่งอื่นๆก็จะตามมาเองนั่นเองค่ะ
Hey organic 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 Hey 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 Organic organic organic.
สำหรับพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ที่นั่นเขากำลังทำแปลงผักขึ้นช่ายอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะตอนนี้เนี่ยมีแปลงผักอยู่กว่าหนึ่งร้อยแปลงค่ะแล้วก็กำลังขยายผักที่จะปลูกเนี่ยเป็นผักชนิดอื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยน้องเองแล้วตอนนี้เนี่ยตลาดก็พร้อมรองรับแล้วด้วยอย่างที่พี่เขาบอกนะคะว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ทำด้วยความรักถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำเนี่ยยังไงเราก็ไม่ทิ้งมันอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะการที่จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่พี่ก็บอกย้ำเลยว่าให้หาตลาดก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่าอย่าสร้างขึ้นมาแล้วไปหาตลาดทีหลังเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ปล่อยของแต่ถ้ามีตลาดที่รองรับแน่นอนทำอะไรออกมาขายได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นี่คือเทคนิคแนวความคิดที่ทางพี่โชติฝากมาบอกคุณผู้ชมและเราก็หยิบมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะ